นิทานเซน เรื่อง อย่างนั้นหรือ ณ สำนักเซน ของอาจารย์เฮกกูอิน ซึ่งเป็นวัดที่เลื่องลือมาก เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งของหมู่บ้าน ที่ร้านชำใกล้ๆวัดนั้น มีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านทีนี้โดยกระทันหัน ปรากฏว่า มีครรภ์ขึ้นมา พ่อแม่เขา พยายามคะยั้นคะยอถาม ลูกสาวก็ไม่บอก แต่เมื่อถูกบีบคั้นหนักเข้าก็ระบุชื่อ ท่านอาจารย์เฮกกูอิน เมื่อหญิงสาวคนนั้น ระบุอาจารย์เฮกกูอินเป็นบิดาของเด็กที่อยู่ในครรภ์ พ่อแม่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไปที่วัดแล้วก็ด่าท่านอาจารย์เฮกกูอิน ด้วยสำนวนโวหารของคนที่โกรธที่สุด ที่จะด่าได้ท่านอาจารย์ไม่มีอะไรจะพูด นอกจากคำว่าอย่างนั้นหรือ สองคนด่าจนเหนื่อย ไม่มีเสียงจะด่า ไม่มีแรงจะด่า ก็กลับไปบ้านเอง ทีนี้ พวกชาวบ้านที่เคยเคารพนับถือ ก็พากันไปด่า ว่าเสียที ที่เคยนับถืออย่างนั้นอย่างนี้ ท่านก็ไม่มีประโยคอะไรที่จะพูด นอกจากว่าอย่างนั้นหรือ พวกเด็กๆก็ยังพากันไปด่าว่า พระบ้า พระอะไร สุดแท้แต่ที่จะด่าได้ ตามภาษาเด็ก ท่านก็ว่าอย่างนั้นหรือ ต่อมาเด็กคลอดออกมาจากครรภ์ บิดามารดาที่เป็นตายายของเด็กก็เอาเด็กไปทิ้งไว้ให้ท่านอาจารย์เฮกกูอิน ในฐานะเป็นการประชดหรืออะไรสุดแท้ว่าเกต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ ท่านอาจารย์เฮกกูอิน ก็มีแต่คำว่า อย่างนั้นหรือตามเคย ท่านรับเด็กและต้องหานมหาอาหารของเด็กอ่อนนั้นจากบุคคลบางคนที่ยังเห็นอกเห็นใจท่านอาจารย์เฮกกูอินอยู่ พอเลี้ยงเด็กนั้นให้รอดชีวิตเติบโตอยู่ได้ ทีนี้ต่อมานานเข้า หญิงคนที่เป็นมารดาของเด็ก เหลือที่จะทนได้ มันเหมือนกับว่าไฟนรกเข้าไปสุมอยู่ในใจ เพราะเขาไม่ได้พูดความจริง ฉะนั้นวันหนึ่ง เขาจึงไปสารภาพกับบิดามารดาของเขาว่าบิดาที่แท้จริงของเด็กคนนั้นคือเจ้าหนุ่มร้านขายปลา ทีนี้บิดามารดาตายายคู่นั้น ก็มีจิตใจก็มีจิตใจเหมือนไฟนรกเผาอยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่ง ก็วิ่งไปที่วัด ไปขอโทษขอโพย ต่อท่านอาจารย์เฮกกูอิน ขอแล้วขอเล่า เท่าที่จะรู้สึกว่าเขามีความผิดมากอย่างไร ก็ขอกันมากมายอย่างนั้น ท่านก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าอย่างนั้นหรือ แล้วก็ขอหลานคนนั้นคืนไป ต่อมาพวกชาวบ้านที่เคยไปด่าอาจารย์ก็เฮกันไปขอโทษอีก เพราะความจริงปรากฏขึ้นเช่นนี้ ขอกันใหญ่ไม่รู้กี่สิบคน ขอกันนานเท่าใด ท่านก็ไม่มีอะไรจะพูด นอกจากคำว่า อย่างนั้นหรืออีกนั่นเอง เรื่องของเขาก็จบเพียงเท่านี้ นิทานเรื่องนี้จะสอนว่าอย่างไร เราถือว่านิทานชุดนี้ ก็เหมือนกับนิทานอีสป ในทางวิญญาณ นิทานเรื่องนี้สอนว่าอย่างไรนั้น มันก็เหมือนกับที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่า นัตถิโลเกระโหนามะ และ นัตถิโลเก อานินทิโต การไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกหรืออะไรทำนองนี้ แต่ท่านทั้งหลาย ลองเปรียบเทียบดูทีหรือว่าถ้าพวกครูบาอาจารย์ของเราทั้งหลาย เป็นผู้ถูกกระทำ อย่างท่านอาจารย์เฮกกูอิน ท่านจะเป็นอย่างไร ท่านจะเป็นอย่างนี้ได้ไหม หรือจะพูดคำเดียวอยู่ได้ไหม ถ้าได้เรื่องนี้ก็คงจะไม่เป็นอย่างที่กำลังเป็นอยู่ คือคงจะไม่ถูกฟ้องว่าตีเด็กเกินควร หรืออะไรทำนองนี้ ต้องไปถึงศาลก็มี อาตมาเคยเห็นครูที่บ้านนอก ต้องไปพูดกันถึงโรงถึงศาลก็มี เพราะตีเด็กเกินควรเป็นต้น นี่คือมันไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์มากเกินไป จนกระทั่งเด็กเล็กๆ ก็ทำให้โกรธได้ ทีนี้ ทีเรื่องนิดเดียวก็ยังโกรธได้นี่ เพราะเหตุว่า ไม่ยึดถือความจริงเป็นหลักอยู่ในใจ มันจึงไหวไปตามอารมณ์ โกรธมาก กลัวมาก เกลียดมาก ล้วนแต่เป็นอารมณ์ร้ายไปเสียทั้งนั้น ทำไมไม่คิดว่า มันไม่ใช่เรื่องราวอะไรมากมาย มันไม่ใช่เป็นไปตามเสียงส่วนมาก ที่ยืนยันว่า อันนั้นต้องเป็นอันนั้นจริง ความจริงมันต้องเป็นความจริง ถ้าจะมีอุเบกขา ก็ควรจะมีอุเบกขาอย่างนี้ ไม่ใช่อุเบกขาผิดอย่างอื่น ฉะนั้น เราควรจะฟังของเขาไว้